ตัวนี้จัดโปรด้วยนี่
รหัส ใช่จัดโปรโมชั่นอยู่เป็นงานรหัส 003J งานสเวตเตอร์คอกลมค่ะลูกค้า
อ่ะไปปึ้งเลย
นี่ตัวแรกมาเลยค่ะ โอ้โหฉ่ำๆสวยๆ งานปักงานสกรีน งานไซส์งานสีสันคือดีเลิศกระสอบนี้ลูกค้าค่ะ
ใช่นี่ลูกค้าดูได้เลย
โปรโมชั่นราคาโคตรถูกหนูบอกเลยนะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้อยู่ก็โอ้โห บอกเลยว่าแค่แบบ
เหลือเพียง
ตอนนี้นะคะ ตัวนี้เหลือแค่เพียง
90 บาท
1,990 บาท 1,990 บาทแล้วลูกค้าจ่ายค่าส่งเพิ่มอีกแค่ 11 บาทพี่จ่ายค่าส่งให้หนู
11 บาทนะคะ
11 บาทแล้วก็คือพอไปถึงสินค้าไปถึงพี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่แต่ถ้าส่งเป็น
โกดังจ่ายให้นะคะ
Lalamove หนูแจ้งก่อนนะถ้าลูกค้าแบบว่าต้องการให้ส่ง Lalamove อย่างเงี้ยหนูจะขออนุญาตทำเป็นส่วนลดให้ 11 บาท
11 บาทกับรับเองหน้าร้านนะคะ
เนาะ ใช่กับรับเองหน้าร้านนะคะเพราะอะไรถึงแบบ
ใช่
Lalamove ถึงไม่ทำส่ง 11 บาทให้เพราะว่าพื้นที่บ้านของแต่ละคนมันใกล้ไกลไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ค่าส่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
11 บาทให้หนูทำได้เพราะว่าหนูมีการดีลกับขนส่งไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบ2เป็น3ขนส่งไม่ว่าจะเป็นนิ่มซี่เสงบิสซิเนสแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ ห้องเต้
อีกขนส่งหนึ่งนะก็จะเป็นค่าส่ง
นะคะ
11 บาทต่อลูก
ใช่ก็ใครถ้าใครอยากได้แบบว่า 11 บาทเคยส่งลาลาบูพี่อาจจะเปลี่ยนมาใช้ขนส่งก็ได้นะถ้าอยากได้แบบคุ้มๆอ่ะนี่ดูตัวนี้เป็นงานแบบว่าเสื้อแบบสไตล์เกาหลีมาก2ชั้นแบบนี้ลูกค้าค่ะตัวนี้โอ้โหใช่ลูกค้าพวกงานอุ้ยน่ารักมากอันนี้เป็นแบบว่าพิมพ์ลายมาทั้งตัวเลยน้องหมีนี่
ใช่ สีดีอยู่เอนี่ ลายน้อนหมีน้อนหมี
สวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาตัวเนี้ยนะหนูบอกเลยว่าได้รุ้นงานแบบว่า
อุ้ยดูสิ นี่
แฟชั่นดีมากเพราะว่าเขาจะพวกงานจีนนะลูกค้าเขาจะเน้นมาทางเรื่องของสีสันเนาะ
สีสันแฟชั่นงานสกร่ีนเนาะ
สีสัน ใช แล้วงานก็ค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยช้ำงานค่อนข้างใหม่แล้วมาในราคานี้นะพี่หนูบอกเลยว่าคุ้มทุนมากๆคุ้มทุนแน่นอน
ใช่ใช่ ปกติจะขายอยู่ประมาณ 2,000 กว่านะคะแต่เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะลูกค้าขา
ใช่ ใช
Panda 003J สเวตคอกลมนะลูกค้า
่
1,990 บาท 45 กิโลแล้วก็อย่าลืมค่าส่ง 11 บาท
ใช่ถูกมากนะคะลูกค้า
ลูกนี้เลยทั้งลูกเลยแค่ 11 บาทเท่านั้น
คุ้มๆไปเลยนะต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้หนูเอามาปล่อยทั้งลูกรีวิวแล้วก็กระสอบใหม่
ใช
กระสอบใหม่ก็สามารถรอ
่
CF หน้าไลน์ได้เลยถ้าใครดูแล้วแบบชอบอยากได้ไปลองสักหนึ่งลูกลูกค้าราคาดีเอาไปเล่นเอาไปลองได้เลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะหนูแจ้งก่อนตัวนี้เป็นงาน45กิโลราคา
ใช่นี่ ครับผม
1,990 บาทเดี๋ยวหนูดูงานมาแล้วเดี๋ยวปล่อยรหัสเลยละกันหนูขอปล่อยไว้นิดนึงรหัสจะได้ขายลูกใหม่ต่อด้วยรหัสลูกรีวิว
ได้ได้
A02 มาได้เลยนะคะลูกค้าขา
รีวิว A02 ลูกใหม่
มาเลย
อ๋อลูกใหม่ A01 เหมือนที่พี่มิ้วพิมพ์มา
A01 จะเป็นลูกใหม่นะคะลูกรีวิวจะเป็น A02 มาได้เลยลูกใหม่พี่มิวรับไปแล้วเนาะโอ้โหคุ้มๆเลยขอบคุณมากค่ะ
02ค่ะแอดพิง ขอบคุณมากเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็อย่าลืมนะโปรโมชั่นค่าส่ง 11 บาทสำหรับลูกค้าที่โอนยอดวันนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ ทำค่าส่งใส่ไปแล้วใช่ไหม โอเค
โอเค
นี่อุ้ยงานสกรีนมาอีกแล้วสวยมากเพื่อนนี่ไซส์ดีด้วยแม่ดู
อุ้ยสวยอ่ะ
สีแบบว่าโอ้โหงานสวยมาก
เป็นสกรีนเต็มๆ
นะคะมีของเด็กไหมคะวันนี้รายการเด็กเหรอเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวให้แอดพิงดูให้นะ
เช็คก่อนนะว่ามีหรือเปล่า
คุณแม่ Facebook คุณพี่คุณแม่ เดี๋ยวให้น้องพิงดูให้ นะฮะ
รายการเด็กวันนี้ไม่มีเลยค่ะวันนี้ไม่ได้เปิดนะรายการเด็กแต่ว่างานเด็กหนูก็มีตัวที่เป็น301อ่ะงานแบ่งโกยงานอะไรแบบนี้มีนะคะคุณแม่
มีแบ่งโกยนะคุณแม่งานรวมบางเด็กป้าย KWE งานญี่ปุ่น
เนี่ยเอาใส่ได้เลยสวยๆทั้งนั้นเลย
นะฮะมีงานแบ่งโกยเมื่อวานไปคุณแม่ลองดูย้อนดูไลฟ์เมื่อวานได้นะ
ใช่มีงานแบ่งโกยสวยๆ
เผื่อว่าจะถูกอกถูกใจอ่ะเผื่อว่าจะถูกอกถูกใจเลย
อุ้ยอันนี้น่ารักอีกแล้วน่ารักมากตัวนี้เป็นสกินมิกกี้เมาส์เบิ่มๆเลยแล้วลูกเนี้ยสังเกตนะลูกค้า
อุ้ยต้นนะ แล้วตัวเนี้ยมันติดผ่านหน้ามาแต่สวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยสวยมากสวยมากค่ะ
สีดีสีดี
ใช่แล้วจะบอกว่าสกรีนที่เจอส่วนใหญ่อะ big logo เยอะมากสกรีนใหญ่ๆเบิ่มๆไป่เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช โอเคพี่ศิระ
เนี่ย
A01 เข้ามาขอบคุณค่ะ
ลูกใหม่นะคะขอบคุณค่ะใครจะรับลูกใหม่ A01 มาได้เลย A01 ค่าส่ง11 บาทใครจะรับลูกรีวิวถูกใจรีวิว A02 ไปเลยนะคะลูกค้าอุ้ย
คุณพี่ แล้วจะบอกว่า1ลูก45โล
นี่ ค่ะ
รวมส่งแล้วไม่ถึง 2,000 บาท
โอ้โหคุ้มมากคุ้มมาก
1,900 ก็
2,001 บาท
2,001 บาท
ว้ายแค่1 บาทปัดเศษเกินมา
พูดผิด รวมส่งแล้วถึงหน้าบ้านคุณแม่คุณพี่อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
นี่
2,001 บาทรวมส่งค่ะ
สวยมาก
2,001 บาทรวมส่งนะเพราะฉะนั้นเอาได้เอาเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางคนอาจจะคิดว่าทำไมแบบเอางานสเวตเตอร์มาขายหน้าร้อนร้อนจะตายห่า
หุยมันเป็นงานที่เล่นได้ตลอดปีพี่ขา
เอามาขาย มันแฟชั่นค่ะคุณแม่
หนูเนี่ยอ่ะพูดขออิงบ้านตัวเองก่อนหลานชายหนู
ใส่ตลอดเด็กผู้ชาย
มัน หนูก็ถามว่าไม่ร้อนเหรอมันก็ใส่ตลอดอ่ะคือเขาเป็นแนวของเขาวัยรุ่นสมัยนี้เขานิยมอัปเดตบู
ใส่ตลอด โอ้ยขอบคุณ A01 A01 มาอีกเจ้าแล้ว
55L บู 55 ว้าย อัปเดตบู 55L แรงมาก
ว้ายคุณแม่เมื่อวานใครทานบู 55L ไหมไหมพรมแขนสั้น
แรงมาก สวยมากด้วย
ไหมพรมแขนสั้นเหลือแค่7ลูกตอนนี้ 7.5
7.5 แล้วก็
กับติ่งงานแบ่ง2 เซต
งานแบ่ง
กับติ่งงานแบ่งได้อีก2เซต
ใครจะรับ 55L ไปบูรีบไปเลยแม่จะหมดวันนี้แหละหนูบอกเลย
ใช่
ขายหมดวันนี้แน่นอน
หมดวันนี้แหละ
สวยมากงานอุ้ยเท่มากเลยลูกค้าสวยนะ A02 ลูกนี้ลูกรีวิวยังว่าง
รีวิวสวยนะใครที่แบบว่าไม่ใช่สายแบบว่าแบบ
อุ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลัวที่จะลุ้นอ่ะ
สวย ไม่ชอบลุ้นเอางานเห็นแล้วสวยจริง
ใช่ เอางานเห็นแล้วได้เลย
เห็นงานแล้วได้เลยเอาไปเลยลูกค้าขา
สวยอ่ะ นี่แล้วหนูจะบอกเทคนิคนะว่าใครจะเอาไปขายส่งต่อ
Uniqlo อุ้ยสวยอ่ะ
ใครจะเอาไปขายส่งต่อ
คุ้มมาก
แนะนำว่าต้องไปเอาตอนนี้แหละดีที่สุด
ใช่
ต้องเอาตอนนี้แหละเพราะว่ามันค่าส่งแค่11
นี่
บา
เท่า
ใช่
ท
นั้นถูกมาก
มันถูกมากแล้วโปร 1,990 แอดพอยเอาไปขาย25บวกค่าส่ง
จ้ะ
บอกเลยกินแล้วกินอีก
นี่คุณพี่เอาไปขาย 2,900 รวมส่งให้ลูกค้าสิ
โอ้โหคุ้มกำไร
เก๋
แล้วคุณพี่จ่ายหนูแค่
แน่นอน
2,001 บาทอะ แล้วที่เหลือ
ที่เหลือกำไร
900กำไรต่อลูกอันนี้บอกเทคนิคนะบอกเทคนิคสำหรับลูกค้า50ท่านที่อยู่ในไลฟ์
ใช่สำหรับแบบว่าหลายๆคนชอบแบบงานแบบขายไป
บอกเทคนิคให้
แม่ดู
เลย ไม่ต้องมานั่งแกะนั่งทำอุ๊ยอันนี้น่ารักอีกแล้ว
สวยช่ำ
เรามีหน้าร้านเราก็ขายหน้าร้านของเราไปแต่เราก็ขายส่งด้วยไง
Snow White สวยมากงาน
ไหนดูซิหันมา
Snow White แล้วเป็นแบบสองชั้นน่ะ
สวยสวย
โอ้ยสวยกะ
อุ๊ยเอาจริงให้หนูพูดนะแค่เปิดกระสอบมามองแค่สีอะก็กินขาดบอกเลยยังไม่ต้องควักงานออกมา
อุ้ย อันนี้อะไร ตัดแต่ง ได้เลยนะ
ว้าย
โชว์
นี่ค่ะนี
นะคะ โอ้
่
โอ้
สกรีนสวย
อุ้ยสวย
เลิศนะ
เวอร์
มาก
สวยมาก
เนี่ยถ้าสกรีนอย่างเงี้ยคือขายดีเลย
ว้าว มาค่ะตัวนี้สโนปี้และดูด้านหลังค่ะ สวยๆแบบนี้เลยลูกรีวิว A02 นะแม่นะ
เอารีวิวเลย
A02
ค่าส่ง
เอาไปเลย
11 บาทเท่ากัน
11 บาท
ใช่ค่ะลูกใหม่ A01 ค่าส่ง 11 บาท
นี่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 
นะคะ ใครเข้ามาใครเข้ามาใหม่ลูกค้า
ไข่ไข่
ใคร
วันนี้11 เดือน 4
ใช่ นะคะ11 เดือน 4ค่าส่ง11 บาทอ่านด้านบนรายละเอียดวิ่งอยู่เลยลูกค้า
โอ้ย ลายแบรนด์เนมลูกค้าลาย
นะคะ
อุ๊ย
แบรนด์เนม
โอ้โห
ซีเซล
ซีอะไรซีอุย
นี่ เซลนี่
ซีอุย
เซลนี่
ลายแบรนด์เนม
อุ๊ยแม่ดูอุ๊ยสไตล์ผู้ชายไซส์ใหญ่อะตัวนี้ก็
ใช่ ใช
ใช่ใช่ใช
มี่คน
งานผู้ชาย่เท่ๆก็มีออกลูกค้าขาตัวนี้นะ
เยอะนะ สวย
ได้เลยอ่ะ
รีวิวยังว่างอยู่ใครเข้ามาเห็นถูกใจลูกรีวิวอยากเอาไป
อุ้ยมี crop ด้วยอ่ะ
สวยอะ
กิฟเก๋มากคุณนะ
อุ้ยน่ารักมาก
ราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ยแม่
1,990 จัดโปร
1,990 ใช่
จาก 29ใช่ไหม
นะคะ
ใช่
ใช่จัดโปรลดมาโอ้โหลดเรียกได้ว่าลดก็จะเป็นพันแล้วอ่ะลูกค้า
อุ้ยมี Uniqlo ด้วยนะ
สวยอ่ะ
แล้วมาให้ค่าส่งแบบ
YC เข้าหลังสงกรานต์เลยค่ะพี่ฝนเพราะว่า
อุ้ย ต
สั่งิออเดอร์ไปแล้วมันติดวันหยุด
ดวันหยุดอ่ะ
ใช่
ไงพี่เขาจะแจ้งว่าอีก2 อาทิตย์ก็นับตั้งแต่วันที่สั่งก็น่าจะหลังสงกรานต์เลยจ้ะ
ใช่ค่ะต้องบอ
ใช
หลังสง่กรานต์
กว่า
อุ้ยนับสวย
ตู้จะเข้ารัวมากบอกให้
หลังสงกรานต์รอติดตามกันให้ดีนะคะตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปรัวๆเลย
อย่าเพิ่งไปซื้อที่ไหนนะ
นี่ My Little Pony นี่มาแล้วนะคะ
My Little Pony ที่
ภาคอีสาน
พอร้องมาแล้วแบบ
My Little Pony
แม่วันนี้โปรค่าส่ง11 บาททุก
ใช่
รายการนะยกสอบอ่ะแม่ราคาโปรค่าส่งแค่11 บาท
ใช่
เคยจ่ายกัน530ลูกหนึ่ง630ลูกหนึ่ง
นะคะ สวย
วันนี้11 บาทหมด ทุก
ตัว
ใช
รายการ
ทุกราย่การ
ค่ะ
จะมียกเว้นก็คืองานจัดเซตงานแบ่งโก่ยแล้วก็งานที่ราคาต่ำกว่า
นะคะ งาน ใช
1,000 บาทจะไม่ได้เข้าร่วมโปร
ใช่จ้
ใช่แล้วจ้าแ
แค่นั้นเลยแม่
า
ม่นะ
แต่ว่าราคาโปรอ่ะโปรแบบลูกละ 1,400 ลูกละ 1,500 ลูกละ 1,900
เข้าร่วมโปรนะ
เข้าร่วมโปรทุกหมดทุกอย่างเลยนะแม่นะ
รสมากโอ้โหถูกคุ้มมากหนูบอกเลยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะต้องบอกว่า
อุ้ย
โปรมาทีนึงอ่ะพี่ไม่ต้องคิดเยอะเอาไปเลยนะคะเมื่อไหร่ที่มีโปรอ่ะโกดังหนูจัดโปรปุ๊บพี่เอาไปเลย
จริง
มันเป็นโปรใหญ่
ใช่เราไม่ได้มาโปรแบบ
โปรดจึง
โปรใหญ่ไซส์ลงทานมาแล้ว
<laughs> จริงของจริงเลยเนี่ย
<laughs> ชอบ คำนี้
สีพื้นลูกค้า
โปรจากท่านผู้ว่า
สวยอ่ะน่ารักอ่ะ
ท่านผู้ว่ากำลังตรวจงานนะคะนี่สีพื้นก็สวยลูกค้า
อุ้ยน่ารัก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 
งานสีพื้นหวานๆเลยเอ้ยคู่กันคู่กัน
โอเคนะลูกค้าจ๋าแพนด้า 003J นะคะลูกค้ากระสอบรีวิวยังว่างนะพิมพ์
ค่ะ
อุ้ยสวยมาก
A02 มาได้เลยอยากได้สอบใหม่เป็น
อุ้ยน่ารัก
A01 ค่ะลูกค้าขาราคาโปรโมชั่นนะคะจาก 2,900 ลดเหลือ
สวยอ่ะ
1,990 บาทและสำหรับลูกค้าวัน่นี้วันที่
นี
11 เมษายน
ครับผม
เอาไปเลยค่าส่งกระสอบละ 11 บาทจ้า
คุ้มๆเลยนะคะเวียนนี้ก็คือของยูนิโคนะ
อุ้ยสวย
ใช่
มีสกรีนยันแขนเลยลูกค้าเท่ๆ
เนี่ยลูกค้าขึ้นมาขึ้นหุ่นแบบด้านหลังที่แอดพิงได้เลยนะคะงานสวย
เห็นปะ สวยมาก
จริง
มาก
สู้งานพี่ๆเกาหลี
สู้ได
ญี่ปุ่นได้เลยได้
้สู้ได้งานแบบไม่น่าเกลียดเลย
ใช่ค่ะ
ราคาดีงามมากแม่
เนี่ย สวยๆทั้งนั้นลูกค้าขา
เอาดีนะ 1,900 อ่ะราคาเหมือนงานเบอร์3งานเกรด A
ใช
งานเก่รดประมาณ BC แต่ว่าตัวเนี้ยคือสวยเกิน่
นี เป็นไง
ใครไม่รู้จะเอาอะไรแม่เก็บสเวตเตอร์จบ
งานสกรีนฉ่ำ เอาไปเลย
สวยเกินสวยกินคน
หนูบอกแล้วขายได้ตลอดปีลูกค้างานนี้ไม่ต้องรอหนาว
L
นะคะ
แมน
นี่สวยๆเลย
นี่ลูกค้า
ไม่ได้หุ่นก็เก๋นะ
ดูได้เลย ตัดกระสอบสดอยู่แล้วนะคะอันนี้ขึ้นไม้อันนี้คือน้องป๊อตคัดแบบหัวมาขึ้นไม้ให้นะคะเนี่ยเรี
ใช่
จริง
ยงโทนสีนะลูกค้า
โทนสีหวาน
ถ้ายิ่งรีดยิ่งตีฟูยิ่งสวยนะตัว
ใช
ใช่
่
นี้
ต้องบอกว่า
ฝากตีฟูได้นะฝากตีฟูได้พรุ่งนี้ยังตีฟูให้ได้อยู่
นี่งานแบบพิมพ์ลายทั้งตัว
ครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายจะไปการแบบว่า
แล้ว
เล่นน้ำละ
drinking นะลูกค้า
drinking อ่ะ
จะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
drink เสร็จแล้วก็นอนกลิ้งกันอยู่ข้างหน้า
โอ้ย
drinking ของจริงกลิ้งที่แปลว่ากลิ้งเลยอะ นะคะโอ้ยนี่นี่นี่น่ารักเห็นไหมลูกค้านะ
ใครไม่ได้ไปไหนก็แวะเวียนมาได้แต่ว่าต้องเตรียมเครื่อง